พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่กันที่
ฮาราจูกุไทยแลนด์
แต่ว่ามีคนหนึ่งหายนะ
เอาอะ
คนไหนหาย
คนนี้
<laughs> นี่อยู่ใกล้บ้านเรามากเลยนะ เนี่ย
จะขับรถนาน
จะให้ดูบรรยากาศรอบๆละตรงนั้นมีลิง
จะขับรถนานใช่ไหม
ลิงแช่ออนเซ็น
ใช่
ว่าจะเป็นลิงแช่ออนเซ็น
อ่า พ่อเห็นเขามีม้าด้วยนะ
กันเนาะ
โอเคเมื่อกี้แม่บอกว่าอันนี้น้ำลึก
เนี่ย ด้านหน้านะครับ
พ่อ
ครับ
อันนี้แม่บอก
ไปดูซิมีอะไร น้ำใสนะ
น้ำลึกแต่ลึกตรงไหนอ่ะ
น้ำใส น้ำใส
ความลึกตรงไหน
อืม
นี่ด้วย
เฮ้ย ไม่ใช่
จะให้น้ำ
ตะไคร่น้ำไม่ใช่ขี้
เรียกตะไคร่น้ำพี
ป้าเดี๋ยวเราไปดูเขาขี่ม้ากันก่อนป่ะ
พ่อเก๋น้ำตก
พลอยระวังท่านเจ้าสำนักนะ เจ้าสำนัก นี่ โอ้โห
โอ้มีผ้ายันด้วยอ่ะ
แต่อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้
คืออะไรเขาเขียนว่าอะไรเนาะ
อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้
อ่านว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
เราเป็นกันนายไม่ใช่คนจีนอ่านไม่ออก
เออลอง
พี่พลอยบอกว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ super dog มีเนค ไทสีแดงด้วย
Super Dog Super Dog
super dog สุดท้าย
นี่เราเจอเพื่อนนะ
เรื่องพี่พลอยค่ะ
อยู่ข้างหลัง
อุ้ยเดี๋ยวน้องพีชจะตกน้ำ
สามคนสามคน
สามตัว
ถ้าน้องพีจะไปน้องพีจะออกยังไงล่ะ
พี่ออกไม่ได้แล้ว เนี่ยเข้ามาด้านในนะ ที่ขี่ม้า ตรงนั้นเขามีขี่ม้านะครับ
น้องพีเข้าไปได้
รอบๆเลย ใครจะไปขี่ม้าปะ
สวัสดีน้องพีออกไม่ได้
น้องพีติด
เอาออกไม่ได้ติดน้ำครับ
น้ำว่ายน้ำ
แล้วไปได้ยังไง
ระวังน้ำนี่เข้ามาได้แล้ว นี่นะครับ มุมมองจากด้านนี้ไปด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้เขาจะขี่ม้านะน้องพลอยจะขี่ตัวนี้นะครับ
อุ้ยน้องพีตัวสูงด้วยอ่ะมา พีระวังนะลูกกอด
โอเค
น้องพลอยจะนั่งม้านะน้องพลอย
ครับถึงไหมไม่ถึง
ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
โชลี่ครับ
โชลี่
ครับผม
ม้าชื่อเชอรี่ หาเป็นยังไงพี่พลอย bye bye เลย
จับดีๆนะครับ
จับดีๆนะพลอยนะ โชลี่จะพาน้องพลอยไปแล้วนะครับ bye bye อ้าว
ตัวนี้สูงอ่ะ แชมป์เดินดีๆนะลูก
อาแชมป์แชมป์ โอ้โห
แชมเปี้ยน พี่พีทเกาะดีๆนะ
พี่พลอยไปแล้วพี่พลอยไปแล้วนะครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
แชมป์ตาเจนเชียนไวโอเลต
อ่ะ พีทขี่เดี๋ยวพี่เขาจับให้ยิ้มแน่ทำหน้าเขิน
ได้
<laughs> ไปเลยครับ bye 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 bye
ภาพก็ได้นะครับ
ครับ เนี่ยมาแล้ว เป็นไงเป็นไง
สนุกไหมครับ
สนุก เด็กๆขี่ม้ากันนะครับ คนละ100 บาทนะครับ นี่นะครับ
โอ้ยน้องพีชขี่แชมเปี้ยน
ม้าน้องพีทตัวใหญ่มาก พีท
แชมเปี้ยน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แหมสนุกไหม แหมเมื่อกี้ไม่กล้า นี่พี่พลอย สนุกดี ดูหางดูหางม้า โอ้โหหางม้าแกว่ง มาแล้วเด็กๆมาแล้ว อ้าวไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้จะชนรถไฟแล้วนะ <laughs> นี่ บรรยากาศยามเย็นนะครับนั่งม้ากัน
เขาเขียนอธิษฐานขอให้สมปรารถนา
อ๋อตรงนี้ก็
เขาขอพรค่ะเหมือนขอพรจากศาลเจ้า
ที่ขอพรกับศาลเจ้านะ
นี่ไงศาลเจ้าอยู่ข้างๆศาลเจ้าแมวกวัก
ศาลเจ้าแมวกวักนะ ขอพรขอพร อ้าวพี่พลอยพอละ
ไหนไหนศาลเจ้าไฟฟ้า
นู่น
นี่
ไปดูกันเถอะ
เดี๋ยวเราจะไปดูศาลเจ้านี่ไง
เราไปดูกันค่ะไปเร็ว เร็วๆเด็กๆมาแล้ว
เนี่ยศาลเจ้านะ ไหว้ขอพร เด็กๆไหว้ขอพรนะครับ โอ้โห <laughs> น้องพีทกลัวอ๋อแม่กวักแม่กวัก
กวักตอนนี้กวักเร็วอ่ะ
<laughs> กวักเร็วมากเลยครับ
แม่กวักตอนนี้กวักกันบินเลย
เข้ามาพอดีเลยค่ะ 1 2 3นี่แมวก็มาแล้วลูกน้องพีท
ตอนนี้แม่กวักตอนนี้กวักกันบินเลย ตัวจิ๋วอ่ะอันนี้แม่ป๋อตัวใหญ่อันนี้น้องพลอย
อ้าว
อันนี้สาวน้อยแมว
ไหนไหนอ้าวแมวจริงๆ
น้องพีเดี๋ยวนี้อันนี้สองคนนี้ใคร
อันนี้แมวของเล่น อุ้ยน้องพีท
ตรงโน้นเขาจะมีถีบเรือเป็ดด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวรอตอนเย็น
ตอนเย็นอุ้ยมีมาเก๋
อุ้ยเขามีการแสดงอ่ะ
มีไอ้น้ำ
อ๋อเขาทำเป็นน้ำพุ
ถ้าแดดแรงกว่านี้ก็จะมีไฟแสดง
ไหน ตรงข้ามสะพานเท่านั้น
ยัง
พ่อข้ามไม่ได้แล้วพ่อต้องไปสะพานโน้น สะพานเล็ก นี่น้องพีท ครับ โอ้ยตรงนี้เย็นนะตรงนี้เย็น โอ้โหน้องพีทข้ามสะพานแบบ โอ้โหคล่องแคล่วมากคล่องแคล่วมาก มีคุณตานะ เนี่ยแช่น้ำอยู่ตรงเนี้ยแม่บอกกับพี่พลอยเขาข้ามสะพานแดง น้องพีทข้ามสะพานแดงไหมครับ
โอเคจะไปหาปลาเดี๋ยวก็จมน้ำหรอก ถ้าคนแก่ไปอยู่ตรงนั้นจม
น้องพีทข้ามไปแล้ว ไหนใครจะจมน้ำ คนแก่เหรอพลอย
คนแก่ คนแก่ลอยมา แล้วคนแก่ก็อยู่ได้
เนี่ยนะครับ เนี่ยตอนเย็นนั่งกินข้าวตรงนี้ได้นะครับ ตอนแรกพ่อนึกว่าอะไรอ้าวนี่ปลาเล็กๆนะ
น้ำกระเด็น
อ๋อ น้ำพุกระเด็นมาเพราะลมพัด เนี่ยเขาน่าจะเลี้ยงลูกมันเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วโห เยอะมากเยอะมาก
มันอยู่ใต้นี้นี่
อยู่ใต้นี้ครับ
เริ่มตกไปนะ
ไม่เอาไม่เอาลูกแมว อันนี้นี่จะเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งอ่ะไม่รู้ปลานิลหรือเปล่าอ่ะ
ใต้นี้ใครแก่
ปลานิลปลานิล เนี่ยตรงนี้เขาขังไว้นะตรงเนี้ย คล้ายๆกับลูกปลาคาร์ฟอ่ะ
ไปอีกฝั่งนี้ ดูสิว่ามันจะ
เขาหิวเขาหิว เนี่ยตรงนี้นั่งกินข้าวตอนเย็นได้เนี่ย เด็กๆเด็กๆให้อาหารปลาตรงสะพาน
กินมาให้ของพี่หอยแล้ว
นี่นะครับ โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่ไปไหนแล้วลูก
เอาให้ตรงนี้แล้ว นี่
โอ้ เฮ้ยระวังระวังตัวใหญ่หายอ่ะ เออตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยากได้ให้ขยับ
ตัวใหญ่มาสองตัวแล้วเนี่ย ตัวนี้อีกตัวอาปาก หมดแล้ว <laughs> ปล่อยระวังตกนะ นี่ก็คือใจกลางนะ
โอ้ปากกว้างมากเลย
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับวันเนี้ย อ้าวมีนกมีนกมีนกต้องแอบมองดีๆมีนก เออ
บอกมาแล้วแม่จะไป
แต่ระวังให้ดีนะเพราะว่า เดี๋ยวตกน้ำได้ จะถ่ายรูปกับพี่เขานะครับ
พี่ครับมาเร็วมา มีน้องตัวนี้กลัวค่ะ
อ่า กลัวกลัวน้องกลัวนะครับ นี่พี่เขามีดาบด้วยนะแต่ว่าวางดาบไว้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
ตรงนี้ร้านไอติมนะ
ตอนกลางคืนเขาจะถ่ายรูปหรือเปล่า
ถ่ายครับตรงนี้ร้านไอติมเราสามารถเลือกโคนได้นะ
มีแสงเปล่า
ว่าจะเอาสีอะไร กลางคืนมีแสงสิ
มีแสงวิบวับวิบวับ
อ่า
อยู่ตรงนี้ค่ะ
เนี่ยใครเลือกโคนสีอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้
น้องพลอยเลือกอันนี้น้องพีเลือกอันนี้
พี่พลอยเลือกสีชมพู น้องพีทเลือกสีฟ้านะ เนี่ยของพี่พลอยได้แล้วไหน
ลาลิลา
มีธงญี่ปุ่นด้วยมีปลาด้วย
มีปลาจะ
ไอตัวนั้นโปเกมอนปะลูก
แย่งไอ
ชิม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  ชิมตรงนี้ก่อนชิมตรงปลายชิมตรงปลาย
ว่าอะไร
อร่อยไหม
อร่อย
แม่อยากพ่อเก๋มีปลาจะมีตัวจะแย่งกินน้องพลอยด้วย
ไประวังปลา
ปลาจะแย่งปลาจะแย่ง
อ่ะห้ามล่วงนะน้องพลอยจะกินนั่น
ครับ
แหม
ไหนพีท
ไม่สนใจอะไรเลยหยิบระวังปลาร่วง
โอ้โหกินปลาไปแล้วครับ
หยิบปลาออกมาก่อนเดี๋ยวปลาร่วง
ของพีทนะครับ
ปลาหางขาด
ขอจิ้มปลาครับโอ้โหงับไปคำเดียว
มา
น้องพีทอ่ะ
ต้องพีปลาหมดแล้ว
ปลาหมดตั้งแต่แรก
หมดคำแรก ของดีต้องรีบกิน
นี่ครับแนะนำเลยร้านไอติมร้านนี้
มีพรมแดงด้วยค่ะ
เปิดไฟละเปิดไฟละ
อ่าใช่สวย
นะครับเกิดอาการไอติมตกนะครับ
ติมร่วง
ไอติมตกของน้องพีท
น้ำตาร่วงพู
แต่พี่พลอยเนี่ย
พี่พลอยกินแบบถนอมมาก
อร่อยอร่อย เอาธงชาติออกธงชาติญี่ปุ่นออกหน่อยนะครับ
ไม่เขาชอบ
ชอบนี่ซอยนี้นะ มีทั้งอาหารไทยนะมีตรงนี้มีร้านส้มตำ ส้มตำกับไก่ย่าง
อยากนั่งตักใช่ไหม
นี่นะครับบรรยากาศยามเย็น
รถไฟนี่เดี๋ยวรถไฟก็ชน
ใบไม้ร่วงใบไม้ร่วง
โอเคเดี๋ยวรถไฟมันก็ชนปูน
โอ้ชนเลย
เขาเขียนแบนแต่ละแต่เลย
พอแผ่นแล้วแต่นะครับ
ถ่ายอยู่
อ้าวแมวอ้วนแมวอ้วน
หน้านี้เหมือนตุ๊กตา
ที่บ้านเรามีใช่ไหมครับตัวเนี้ย
โปเกมอนน่ะใช่ไหม
โอ้โหเนี่ย
อะไร
มัน
รถลากรถลากครับรถลาก
อ๋อรถลากเหมือนที่
เรียกว่าเป็นไข่
คนญี่ปุ่นเขาลาก
ห้ามยกห้ามยก
ให้วัวมาล่าให้วัวมาล่า
ใช่ ให้คนครับไม่ใช่ให้วัว
แม่เขาบอกว่าห้ามมา
ขึ้นย้าย แต่นั่งได้ไหม
นั่งได้นั่งได้แต่ห้ามเคลื่อนย้าย
น่าจะนั่งได้นะ มานั่งกันเถอะลูก
อ่า
น้องพีท
ออกมากวากตัวใหญ่มาก โอ้โหดูพี่พลอยเดิน โอ้ ชนเลย เดินไม่ดูเลย ตัวใหญ่จริงๆนะครับแมวกวักตัวเนี้ย พีทเข็นแม่ป๋อหน่อยเร็ว
มีแรงกันไหมเนี่ย
ยกยกยก
ว้าวเนี่ยว้าวชนพ่อเคแล้ว
ชนเลยไม่มีแรงแล้วเด็กเข็นผู้ใหญ่
ตัวใหญ่ก็น่าสบาย
ชนพ่อเลย อันนี้เป็นโซนเด็กนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนลูกว่ามีอะไรบ้าง มีบ้านบอลนะ แทมโพลีน มีระบายสีด้วย มีระบายสีด้วย ถ่ายสติกเกอร์ photo booth
น้องพี่อยากได้กาชาปองใช่อยากได้
อยากได้อะไรนะ
น้องพี่อยากได้กาชา ว้ายอันนี้ได้ยัง ขอได้ยังไม่อยากปีจ้า
เนี่ยเกมที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆนะ มันจะโผล่มาแล้วเราก็ตี
น้องเคยเล่นแต่น้องพี่ยังไม่เคยเล่น
เคยแล้วพี่จำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นโซนเด็กนะครับ มีปลาเป้าด้วยตรงโน้น เด็กจะล้วงลูกโป่งนะครับเด็กไม่ยอมยิงปืน พี่พลอยจะเอาสีชมพู
พี่อยากได้
โอ้ น้องพลอยได้อะไรครับ
เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง ของพี่ได้สีเขียว สีเขียวโอ้
เบอร์สองค่ะ เบอร์สอง
น้องพีทเบอร์สองไปเลือกเลย
โอ้ยน้องพี่ได้ขนม พี่ได้หนมพี่ได้นิ้ว น้องพี่ได้ขนม
เนี่ยเบอร์สอง
น้องไป
เนี่ยเบอร์หนึ่ง
น้องไปได้เธอชิมด้วย
หนึ่งสองสามปลาโอ้ โอ้ ไปโดนกันเลย โอ้ ไปโดนกันเลย นี่นะครับเป็นเครื่องแลกเหรียญกาชาปองนะครับ อ้าวพี่พลอย
พี่ขอด้วย
พลอยมาพลอยมาแลกเหรียญ ไหนพีท พี่พลอย
โอ้ยได้ ว่าเหรียญร้อน
ไป
โอ้ยตก
พี่พลอยเอาไหนครับ
น้องพี่เอาอันไหน
พีทเลือกแล้วนะครับเป็นตัวเนี้ย
พี่พลอยเลือกไปแล้ว
อยากได้ตัวไหน
อยากได้ข้าวอ่ะ
ไดโนเสาร์
ตัวในฝันคือตัวนี้
อยากได้ข้าวอ่ะ
ไม่เข้าเหรอลูก
ใช่
มาแม่ช่วยไหม มา
ไม่เอา
พีทหยอดไปแล้วยังเนี่ย
ยังไม่ได้หยอดเลย ไม่ได้
หยอดยาก
นี่อย่าเพิ่งใส่อีก
ใส่อีกใส่อีกให้ครบ3เลยลูก เนี่ยหยอดเข้าไปนะครับ ทีนี้หมุนครับหมุน
หมุน
พีทเอามือออกก่อนเอาหมุนครับหมุน
หมุนค่ะ
เออ ออกมาแล้วตัวไหนจะออกมา
เอาออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไม่ออก
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้ย เย้
ออกไหม อยากได้ตัวเนี้ยน่ารัก
เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะ
แกะ
พี่พลอยดูลูกศรนะครับ
พี่คุณได้นี้อีกด้วย
น้องพีทได้อันนี้
เอากลับยาย
หมุนเลยตามลูกศร หลายๆรอบเลยลูกแรงๆหมุนอีกทางหนึ่งลูกหมุนอีกทางหนึ่ง
หมุนไปด้านขวา
แรงๆ
ไม่อยากรู้
อีกเลยมาแล้วมาแล้ว
ดูนี่
อ๋อสีชมพู
สีด้านนี้
เดี๋ยวเราไปแกะปะ
ตัวนี้แน่เลย
พออยากได้ตัวไหน
ตัวนี้
พออยากได้ตัวนี้ใช่ไหม
โอ้ยสีด้านนี้ ต้องรักเป็นตัวตรงไหนอะ
อ้าว
เนี่ยพีทอยากได้ตัวไหน
ไหนอยากได้ตัวไหน
นี่เราไปดูได้ปีได้ตัวนี้
โอเค
แล้ว
ป่าเดี๋ยวเราไปแกะกันนะครับ
ได้ตัวนี้ อยากได้ตัวนี้แต่ว่าได้ตัวนี้
เนี่ยพอได้แล้วเราก็มานั่งแกะกันนะครับลุ้น
เอาสกัดเทปโล่ แน่นมากเลย
ช่วยไหม
ทำไมต้องช่วยอ่ะ
น้องพลอยได้อะไรครับ
ยายจากปากป้า
เป็นอะไรไปนะ
นี่เหมือนที่น้องพลอยชอบเลย
คืออะไรตัวอะไรเพนกวินเหรอ
เอาไข่ไว้ด้วยหมดเขากดไข่ว่าไข่มันเป็นยังไง
ใช่
ไหน
เอามา
พ่อดูสิ เนี่ยของพี่พลอยได้ตัวนี้นะครับ
เสา ตัวเล็กจัง ไม่คุ้มกับค่าเลย
ไหนพีทได้อะไร
150
พีทได้
แกะได้ไหมลูก
ไดโนเสาร์เหรอลูก อ๋อเดี๋ยวพ่อดูดิ
สาว
โอ้ไดโนเสาร์ก้อง
อันนี้
จริงๆแล้วมืดแล้วนะครับแต่ว่าพอถ่ายจากกล้องอ่ะมองเห็นนะครับ มันจะมีป้ายไฟ ฮาราจูกุ กรุงเทพนะครับไทยแลนด์ มีตู้โทรศัพท์ด้วย ฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้เราก็จะมาปั่นเรือเป็ดนะครับ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ พีทพร้อมไหม
อยู่เอาพี่จากผู้ภูมิแล้ว
โอ้
เนี่ยมันขึ้นยากเนี่ยแล้วแม่
เนี่ยนะครับปั่นเรือเป็ดฮาราจูกุนะครับ
เอาไปเอาเลย นี่ค่ะ
เนี่ยบอกพี่เขา เอามีไฟได้ไหมครับ น้องอยากนั่งมีไฟได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไปเลยไปเลย
อยากนั่งมีไฟเหรอ โอ้พี่ป้า
เนี่ยนะครับไฟกระพริบเด็กชอบไฟกระพริบ ไปแล้วนะครับ นี่เรือสวยกว่าเพื่อนมีไฟแวบๆปั่นเรือเป็ดกันนะครับ เด็กออกไปแล้ว โอ้ตอนเย็นเนี่ยมีคนมาปั่นเยอะเลย บรรยากาศยามเย็นครับ โอ้วันนี้เมฆสวยมากเลยนะครับ ใครจะขี่ม้าครับ เมื่อกี้เราขี่ม้าจริงมาแล้วเนี่ยม้าปลอมนะ ขี่ไหมนั่งไหม ตัวใหญ่มาก
สำหรับวันนี้
ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พลอยกับพีทด้วยนะคะ
นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย